คือแบบว่า ทุกอย่างมันต้องมีที่มาสิมันถึงจะมีคำว่าโกรธหนูได้เลยก็โกรธได้เลยถ้าเราพูดตรงๆแล้วโกรธก็โกรธได้เลยแค่นั้นเอง
ยังความนี้ไม่ควรเขียนลงไป
คือก่อนที่จะพูดคำว่าโกรธหนูได้เลยไม่มีคำขอโทษสักคำไม่มีเยียวยาหน่อยแล้วว่าเราจะไปเยียวยาอะไร เราขอโทษทำไมเราทำอะไรผิดอ่ะใช่ป่ะแล้วเราทำอะไรผิดอ่ะ คือเราทำอะไรผิดอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
แรกของพี่หมวยเท่าไหร่นะ แรกของพี่หมวยเท่าไหร่นะ
33,000ป่ะ
33,000ของบ้าน
ดีครับ เออใช่ อยู่ดีๆอ่ะมันจะมีได้ยังไง
แต่ละตัวตึงทุกตัวนะ โอ้ ตึงทุกตัวใส่มา
ก็หนูบอกแล้วบอกว่าได้ถ้าเขาจะพูดในมุมของเขาพูดได้แต่ว่าอย่างหนูอ่ะ หนูก็พร้อมที่จะบอกเหมือนกัน <laughs> เพราะหนูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
พี่หมวยฝากมาให้
สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะเมื่อกี้5แดงเข้ามาเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่แคทครับ เชื่อมั่นในตัวหนูจะไม่ถามค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกอย่างหนูบอกอยู่แล้วว่า ทุกอย่างมันมีที่มาแล้วก็ที่ไปครับมันไม่ได้ สิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำผิดเราต้องเป็น ค่ะ เราต้องผิดจริงๆนะนึกออกไหมแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะ หนูจะไม่เคยโทษคนอื่นนะ หนูจะไม่โทษคนอื่นนะหนูจะไม่โทษคนอื่นเพราะฉะนั้น เพราะหนูคิดว่าหนูก็ทำดีที่สุดแล้วอะหนูทำดีที่สุดแล้วหนูก็ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ชัดเจนที่สุดแล้วก็ ไม่ต้องรอให้ ก็อย่างที่เคยบอกแหละหนูเป็นหัวเรือ นะคะ หนูเป็นหัวเรือเนาะ อะไรก็ช่างมันต้อง กำลังไปค่ะจะถึงแล้ว เอ้า แล้วของพี่หมวยมาถึงแล้วนี่ สวัสดีครับ หนูเชื่อว่า อะไรก็ช่างหนูจะไม่ทำอะไรส่งๆนะคะหนูจะไม่ทำ อะไรส่งๆอยู่แล้วนะคะพี่ๆไม่ทำอะไรส่งๆซื้ออ๋อฝากไว้หนึ่งซื้อ หนูทำอะไรก็ช่างหนูจะไม่ทำอะไรส่งๆจะไม่ตัดสินใจอะไรส่งๆครับ ดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดี เพราะฉะนั้นหนูจะไม่กลัวการตัดสินใจของตัวเอง สวัสดีครับ อึ๊บ ไม่เหนื่อยครับ อย่างเงี้ยทุกคนมันเป็น สิ่งธรรมดา มันไม่มีใครพูดตัวเองผิดหรอก อย่างเราเนี่ยเรารู้สึกไงเราก็พูดอย่างนั้นนะครับ หนูไม่แบบ หนูไม่กักอยู่แล้ว หนูรู้สึกยังไงหนูก็พูดอย่างนั้น เพราะเราก็ทำดีที่สุดแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ต้องกลัวอะไร ทำดี ตั้งตรงๆ น้องทุกคน เพราะว่าทุกอย่างมันมี ที่มาและที่ไป